สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ มีข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาแจ้งให้ทราบนะคะ ซึ่งมาเช็คกันเลยค่ะว่า สาม กลุ่มเปราะบางนี้หมายถึงกลุ่มใดบ้างนะคะ ที่จะมีโอกาสได้รับเงินเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ จากกรณีคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ตามพรกหนึ่งล้านล้านบาทนะคะ ที่จะมาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโควิด ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กแรกเกิดถึง หก ปี สอง ผู้สูงอายุ และ สาม หมายถึงผู้พิการค่ะ โดยทั้ง สาม กลุ่มนี้นะคะ ไม่ต้องไปลงทะเบียนเพิ่มเติมค่ะ จะสามารถเข้าได้โดยอัตโนมัตินะคะ โดยจะจ่ายเงินเยียวยาให้รายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพิ่มเติมจากเงินที่เคยอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการ และเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ เป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ โดยทั้ง สาม เดือนนี้นะคะ จะถูกแบ่งจ่ายตามรายละเอียดดังนี้ค่ะ โดยเดือนงวดเดือนพฤษภาคมนะคะ จะนำมารวมจ่ายพร้อมกับงวดมิถุนายนค่ะ เท่ากับว่าในเดือนมิถุนายนนะคะ ทางผู้ได้รับนะคะ จะได้รับเงินเป็นจำนวน สองพัน บาทค่ะ โดยที่เอางวดของพฤษภาคมมารวมกับมิถุนายนนะคะ และส่วนอีกงวดหนึ่งจะเป็นงวดกรกฎาคมค่ะ ก็จะได้ตามปกติที่ หนึ่งพัน บาท ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และจะนำข่าวสารดีๆมาแจ้งอีกครั้งค่ะ